สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากโลกของ Barbarian ยอดนักสืบกับราชาปริศนานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงช่วงบทที่721 ถึง 725 ค่ะ เป็นตอนที่บียอนยานเดลต้องเผชิญหน้ากับกษัตริย์แคบยอก ผู้อยู่หลังม่านไหมครั้งแรก บรรยากาศนี่คือแบบตึงเครียดสุดๆ เลยเนาะ
ใช่ครับ เปิดมาก็เจอแรงกดดันเลย บียอนสัมผัสได้ทันทีว่ากษัตริย์ที่อยู่หลังม่านนั่นน่ะ มีอะไรบางอย่างที่คล้ายกับอีแบคโฮมากๆ โดยเฉพาะแววตา คือมันมองเป้าหมายไม่ได้มองคน
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันคงน่าขนลุกน่าดู
ครับบียอนเลยต้องแบบข่มสัญชาตญาณตัวเองไว้ก่อน ตั้งใจฟังว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรกันแน่ มีไพ่อะไรซ่อนอยู่
แล้วปฏิกิริยาของกษัตริย์เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
กษัตริย์เหมือนจะขบขันนิดๆนะครับ ที่เห็นบียอนยอมสงบลง แต่ก็พูดเหมือนกับว่าจริง ๆ คาดหวังให้บียอนต่อต้านมากกว่านี้
พูดเหมือนอ่านใจออกเลยนะคะ แบบจี้ไปที่จุดอ่อนเรื่องความไม่รู้ของบียอน
ใช่ครับ ชี้ให้เห็นว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อเอาตัวรอด บียอนก็เลยต้องวิเคราะห์ในใจเลย สร้างเหมือนหน้าต่างข้อมูลตัวละครให้กษัตริย์
อ๋อ ที่มีแบบความต้องการการยอมรับ plus seven อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับครับ แล้วก็มีโรคเด็กม .2 plus 4 โรคเท่ plus 4 ด้วย เป็นวิธีรับมือในแบบของเขา
ก็ยังคงความเป็นบียอนอยู่นะคะ แม้สถานการณ์จะกดดัน
ครับ แล้วสุดท้ายกษัตริย์ก็ยื่นข้อเสนอมา เป็นคำขอ 5 อย่าง แลกกับการที่กษัตริย์จะไม่มายุ่งกับบียอนอีก
ฟังดูเหมือนดีแต่ก็แฝงอันตรายเนอะ
แน่นอนครับ เหมือนยาพิษเลย แต่บียอนก็ยอมรับ เพราะมันก็ยังดีกว่าเป็นทาสไปตลอด
แล้วคำขอนี่มันคืออะไรบ้างคะ
เริ่มจากอะไรก่อน
คำขอแรกก็แปลกแล้วครับ คือขอให้อยู่คุยเป็นเพื่อน1สัปดาห์
ฮะ อยู่คุยเฉยๆหรอคะ
ใช่ครับ วันแรก ๆ ก็คุยเรื่องทั่วไป เรื่องที่บียอนไปสำรวจโลกมา
อืม แล้วก็มีเล่นบอร์ดเกมด้วยนี่คะ
ครับ กษัตริย์นี่เล่นโหดมาก บียอนสู้ไม่ได้เลย
แล้วก็มีอ่านการ์ตูนด้วย อันนี้ก็น่าสนใจ ใช่ครับ ที่พีคคือบียอนไปเจอการ์ตูนที่นักเขียนที่เขารู้จักจากโลกเดิม เป็นคนวาด
ซึ่งมันทำให้คิดว่าหรือนักเขียนคนนี้จะถูกจับตัวมาเหมือนกัน
ครับผม ทั้งหมดนี่มันทำให้บียอนเริ่มสงสัยว่ากษัตริย์กำลังถ่วงเวลา
ถ่วงเวลาแต่เพื่ออะไร นี่คือคำถาม
ใช่ครับ ยังไม่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริง จนกระทั่งวันที่ 4
วันที่ 4 เกิดอะไรขึ้นคะ
กษัตริย์ให้บียอนดูวิดีโอครับ
วิดีโอเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นภาพเพื่อนร่วมทีมของบียอนเอง ทั้งเบอร์ซิเลล โกแลน แล้วก็ไคสลัน พวกเขากำลังสู้แบบหลังชนฝาเลย ถูกทิ้งไว้ที่แนวหน้ากำลังหาทางหนีไปแดนศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห ภาพนั้นคงบีบหัวใจบียอนน่าดูเลย
ที่หนักกว่านั้นคือบียอนมารู้ที่หลังว่าวิดีโอนั่นมันถูกบันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ 2 แล้ว
หมายความว่าตอนที่เขานั่งเล่นบอร์ดเกม เพื่อนๆกำลังลำบากอยู่อย่างนั้นเหรอคะ
ครับ มันคือความรู้สึกไร้อำนาจแบบสุดๆเลย แถมกษัตริย์ยังมาพูดเยาะเย้ยซ้ำเติมอีก
อือหือ ไม่แปลกใจเลยที่บิยอนจะทนไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ ตอนนั้นคือร้อนรนมาก ต้องรีบไปหาเพื่อนให้ได้ ต้องรู้ว่าใครเป็นยังไงบ้าง
แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนท่าทีถามกษัตริย์ตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ถามเลยว่าต้องทำยังไงถึงจะไปหาเพื่อนได้ ซึ่งดูเหมือนกษัตริย์จะพอใจนะ ที่เห็นบิยอนแสดงอารมณ์ออกมา แล้วในที่สุดกษัตริย์ก็ยอมเดินออกมาจากหลังม่านไหม
เผยโฉมหน้าจริง ๆ แล้วสินะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
หน้าตาเหมือนกับปฐมกษัตริย์ ลาบิกิยอน คอเมลบี ลาฟโตเนีย คนที่เป็นราชาอมตะที่บิยอนเคยเห็นร่างจำลองอะครับ
อ๋อมิน่าล่ะถึงต้องมีธรรมเนียมสวมหน้ากากกัน
ครับ แล้วกษัตริย์ก็เปิดเผยความลับสุดยอดว่า จริง ๆ แล้วอายุไขตัวเองกำลังจะหมด เหมือนกับว่าโลกหรือสวรรค์นี่แหละกำลังพยายามกำจัดเขา สังเกตจากฟ้าผ่าแปลกๆก่อนหน้านั้น
ก็เลยต้องหาทางยืดชีวิต
ใช่ครับ ต้องเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าอุปกรณ์พยุงชีพ ซึ่งคล้ายๆกับที่ราชาอมตะเคยใช้เหมือนกัน
ฟังดูซับซ้อนมากเลยค่ะ แล้วข้อเสนอสุดท้ายล่ะคะ ที่บอกว่าให้บิยอนฆ่าคน
ครับ นั่นคือเงื่อนไขสุดท้าย กษัตริย์จะปล่อยบียอนเป็นอิสระ ถ้าเขายอมไปสังหารอัครเสนาบดี กษัตริย์อ้างว่าอัครเสนาบดีนี่แหละ คือตัวการสงครามตัวจริง แอบไปร่วมมือกับศัตรู
ถึงจะยังสงสัยในแรงจูงใจ แต่วียอนก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ
ครับ เขาก็ต้องยอมรับข้อตกลงนั้น
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะ
บิยอนก็มองดูกษัตริย์เดินเข้าไปในอุปกรณ์พยุงชีพอันใหญ่นั่นแหละครับ แล้วอัศวินองครักษ์ที่ชื่อแอสลอตตาบรูนก็ได้รับคำสั่งให้ช่วยเหลือบิยอนเต็มที่
บียอนก็ได้รู้สถานการณ์สงครามจริง ๆ แล้วสินะคะ ว่ามันแย่แค่ไหน
ครับ รู้ว่าเขตเมืองโดนยึดไปเยอะ ขุนนางตายเพียบ แล้วก็รู้ตำแหน่งสุดท้ายของเพื่อนๆ ซึ่งอยู่ที่ศาลเจ้าคนเถื่อนกลางดินแดนศัตรูเลย
โอ้โห สถานการณ์เลวร้ายมาก
บิยอนเลยตัดสินใจออกเดินทางทันทีครับ แล้วก็เลือกที่จะไม่ปิดบังใบหน้าตัวเอง
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เขาหวังว่าอย่างน้อยข่าวที่เขายังรอดอยู่ อาจจะไปถึงหูเพื่อนๆได้บ้าง เป้าหมายแรกคือต้องไปหาเรเว่นก่อน
ระหว่างทางก็มีแอบหยอกล้อแอสทาลตาด้วยใช่ไหมคะ ตามสไตล์
ครับผม ใช้คำสั่งกษัตริย์ให้เป็นประโยชน์นิดหน่อย
พอเจอเรเว่นแล้วเป็นไงคะ
<laughs> ก็คุยกันเรื่องภารกิจลอบสังหารอัครเสนาบดีนี่แหละครับ แล้วก็อัปเดตสถานการณ์สงครามที่มันน่ากลัวกว่าที่คิดไว้เยอะ
แล้วทั้งสามคนก็ออกเดินทางด้วยกัน
ครับบิยอน เรเวนแล้วก็แอสซาลตา นั่งรถม้าออกไป เห็นภาพเมืองที่พังพินาศ วังแห่งเกียรติยศก็เสียหายหนัก แต่ถึงภาพตรงหน้าจะดูสิ้นหวัง บิยอนก็ยังเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่ง
เชื่อมั่นว่าอะไรคะ
ว่าชะตากรรมของอัครเสนาบดีน่ะ มันถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่เขายอมรับภารกิจนี้
โห ฟังดูเป็นบทสรุปที่เข้มข้นมากเลยนะคะ สรุปแล้วการคุยของเราวันนี้ก็ได้พาไปติดตามการเดินทางที่พลิกผันของบียอนจริง ๆ ค่ะ จากเชลยสู่ผู้เจรจา แล้วก็กลายเป็นมือสังหารปานิโว ท่ามกลางสงครามที่โหดร้าย แล้วก็ยังต้องพยายามหาทางช่วยเพื่อนอีก โดยมีกษัตริย์เจ้าเล่ห์คอยชักยาอยู่เบื้องหลัง
ครับผม เรื่องราวซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริง ๆ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แม้บียอนจะได้อิสรภาพมาแบบเหมือนจะใช่ แต่จริง ๆ ก็ยังติดอยู่ในเกมของกษัตริย์อยู่ดี แล้วด้วยนิสัยของกษัตริย์ที่ชอบบงการ บวกกับสภาพที่ต้องพึ่งอุปกรณ์พยุงชีพเพื่อฝืนชะตาเนี่ย ข้อมูลที่บียอนได้รับมาหรือคำสัญญาต่างๆ มันจะเชื่อถือได้แค่ไหนกันนะ
จริงด้วยค่ะ การฆ่าอัครเสนาบดีครั้งนี้ มันจะนำไปสู่อะไรกันแน่ จะเป็นการแก้ปัญหาจริง ๆ หรือเป็นแค่การเริ่มหมากตาใหม่ของกษัตริย์เท่านั้นเอง น่าติดตามมากค่ะ